สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะ วันนี้นะจะมาเจอกับลุงไก่เนาะวันนี้ลุงไก่จะพานะจ๊ะท่านผู้ชมข้ามโขงไปเที่ยวฟังลาวนะจ๊ะท่านผู้ชมซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรของคนเมืองตากเนาะจ๊ะท่านผู้ชมก็เข้าไปที่ชุดวินเนาะชุดวิน2ตัวเนาะก็เข้าไปที่8998เนาะจ๊ะท่านผู้ชม วันนี้นะจ๊ะท่านผู้ชมจะเห็นบรรยากาศที่แปลกแน่จากน้อยได้จ้ะเพราะว่ามื้อนี้ลุงไก่เนาะท่านได้เดินทางมา ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนาะจ๊ะท่านผู้ชม วันนี้มาขอโชค ให้แนวทางเนาะจ้ะสปป.ลาวเนาะจ้ะขอให้เข้า2โต3โต4โตเด้อจ้ะมื้อนี้สำหรับผู้ใดที่รอแนวทางของคนเมืองตากนะจ๊ะคนเมืองตากมาแล้วเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ลุงไก่ Channel คนเมืองตากสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ มีนัดอีกแล้วนะครับ วันนี้มีนัดอีกแล้ว
ค่ะ
มีนัดกับทางฝั่งลาวเนาะ
ค่ะวันนี้มาไกล
มาไกล วันนี้ลุงไก่อยู่ที่ศาลหลักกิโลนะครับ
ค่ะ
ศาลที่เคยโด่งเคยดังมานะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มาขอพึ่งเนาะ พึ่งตา จัน
ค่ะ
ตาเซยายมีนะครับ
ยายมี่ ขอให้3ตัว4ตัว
แตกปังๆนะครับ
ค่ะ2ตัว3ตัว4ตัวแตกเนาะจ้ะวันนี้
ครับก็ดีใจกับ FC ทุกคนทุกท่านเนาะที่ติดตาม ลุงไก่นะครับ เมื่อวัน พุธเนาะที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
แตกนะครับ ก็แตกไปที่ชุดวินเนาะแล้วก็ตัวฟันนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเล่นตัวเมื่อยนะครับ ตัววิ่งเนาะตัวออกกำลังนะครับ
ค่ะ
ตัวออกกำลังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แตกนะครับ
สำหรับ FC ท่านใดเนาะที่ติดตามสูตรของคนเมืองตากก็จะรู้เนาะว่าต้องเน้นไปที่ชุดวินค่ะท่านผู้ชม
ครับเน้นชุดวินนะครับลุงไก่เน้นจะเน้นที่ชุดวินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนตัวเจาะก็ เจาะให้เหมือนเดิมนะครับ3ตัวจับให้2หางเหมือนเดิมนะครับเนาะ
ค่ะ
บางครั้งก็จับผิดจับถูกก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ
ค่ะ แต่ก็ในชุดวินน่ะไม่ค่อยพลาดค่ะท่านผู้ชม
สูตรคำนวณครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดหลุดรอวันเข้าสุดเข้ารอวันที่จะหลุดอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็มาดูวันนี้ว่า จะได้ตัวไหนนะครับ
ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมชอบจัดขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ
จะ สปป.ลาวนะครับ วันนี้เนาะ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากนะครับวันนี้วันที่23เนาะ
ค่ะ
23 พฤษภาคม 68นะครับ
ค่ะ
ชุดวินนะครับลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ ชุดวินก็ ลุงไก่ให้ไว้6ตัวเนาะ ตัวหลักเด่นรูดวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับ
6ตัวมีอะไรบ้างคะชุดวินวันนี้
มี6 0 1 4 6 7 9
014679ค่ะท่านผู้ชมสำหรับชุดวิน
0 1 4 6 7 6 7 9นะครับสำหรับชุดวินวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ถ้าตัวหลักเด่นรูดวิ่งนะฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับเด่น7รูด7วิ่ง7 ลอง0นะครับลอง0นะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ชุดวินเนาะถ้า6ตัวนี้วินออกมาก็จะได้ทั้งหมด15ชุดนะคะ
ถ้าวินออกมาแล้วจะได้ทั้งหมด15คู่15ชุด15หางนะครับลุงไก่ก็จะ ตัดเนาะไม่ได้ตัดนะครับคือจับออกมานะ
เลือกตัวที่ลุงไก่ชอบออกมา
ครับ ครับ บางทีก็จะจับเข้าเนาะบางทีก็จับไม่เข้านะครับแต่ชุดวินลุงไก่บอกได้เลยว่า
ค่ะ ไม่ค่อยพลาด
ไม่ค่อยพลาดครับไม่น่าจะพลาดครับ
ค่ะ
ถึงพลาดก็ จะพลาดน้อยนะครับ
ค่ะ
อ่ะลุงไก่จะให้ดูนะครับ ชุดวินนะครับลุงไก่ให้ไว้6ตัวนะครับ6 7 9 1 0 4นะครับ ตัวหลักเด่นรูดวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับเด่น7รูด7วิ่ง7ลอง0นะครับลอง0 3ตัวลุงไก่จับให้2หางนะครับหางแรกจะเป็น6 7 9 6 7 6 9 7 9อีกหางนะครับ1 0 4 1 0 1 4 0 4นะครับ ที่ลุงไก่วงกลมไว้ ไม่ได้เน้นนะครับ ลุงไก่ จะไม่มีเน้นนะครับ แต่ชอบนะครับชอบส่วนตัวนะครับ ชอบมากนะครับ ส่วนหางนี้ก็เป็นหางรองไปเนาะ
ค่ะ
ชอบเหมือนกันแต่ชอบน้อยกว่าหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ชอบมากชอบน้อย
อันนี้เยอะกว่านะครับ
ค่ะ
เยอะ
ค่ะ
ชอบมากชอบน้อยครับ
ค่ะ
ครับแล้ว มีสิทธิ์มาทั้งหลักแล้วก็รองนะครับ
ค่ะ
มีสิทธิ์มาทั้งชอบมากแล้วก็ชอบน้อยครับบางทีชอบน้อยอาจจะเข้าก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญ
ตัวไหนก็
ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมชุดวินนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ชุดวิน
ชุดวิน
ไม่ค่อยพลาดค่ะ
พลาดก็พลาดน้อยเนาะ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์มาสูงนะครับ
ค่ะ
80% นะครับชุดวิน
ค่ะ
อยากถูก2ตัว3ตัว4ตัวนะครับอยู่ที่ชุดวินนะครับ
ค่ะ วันนี้
ครับก็
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ค่ะ
รับชมเป็น แค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับก็อ่ะ
FC ชอบตัวไหนตรงกับใจเราก็
ค่ะ
จัดไปเนาะ
จัดได้เลยนะครับ
ค่ะ
ลุงไก่ Channel นะครับ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะชอบ เลข อะไรเลขวิ่งเนาะ
วิ่ง
เลขออกกำลังนะครับ ออกกำลัง
ค่ะ
บางคนก็ชอบชุดวิน บางคนชอบชุดเจาะเนาะชอบไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชอบชุดไหนจัดชุดนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแคปไว้ด้วยครับเด้อ
ครับผม
ค่ะ
แคปไว้ครับ
ชอบตัวไหนตรงกับใจก็ จัดไปเลยนะครับ FC
ค่ะ ค่ะ
ลุงไก่ Channel ครับ
ครับคลิปนี้ลุงไก่ Channel คนเมืองตากก็จบที่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับ1ไลค์1แชร์คือกำลังใจครับฝาก FC ป้าโยพารวย แม่ตู้คนเดิมติดตามลุงไก่ด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสัดีค่ะ
ดีคร บสวัสดีครับ